สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เวลาที่เรานำวิดีโอที่ถ่ายจาก iPhone ของเราเนี่ยนะครับโยนลงบนไทม์ไลน์ในแอป lumafusion ของเรานะครับ แล้วมันเกิดปัญหาตรงที่ว่าไม่สามารถนำลงมาบนไทม์ไลน์ได้ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ คาดว่าเพื่อนๆมือใหม่บางคนอาจจะเคยเจอปัญหานี้มาบ้างนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาแล้วก็สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปสอนเลยครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปสอนฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง 853 Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เลือกแจ้งเตือนเป็นทั้งหมด เท่านี้ก็ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องแล้วครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆลองดูปัญหานี้กันก่อนครับ ไฟล์นี้คือไฟล์วิดีโอที่ผมถ่ายด้วย iPhone ของตัวเอง ก็ไม่มีปัญหาอะไรเล่นได้ปกติ ผมจะนำมันลงมาวางไว้บนไทม์ไลน์แล้วให้เพื่อนๆลองดูปัญหาที่พบนี้นะครับ เนี่ยครับ ไม่สามารถโหลดไฟล์ลงบนไทม์ไลน์ได้ แต่เล่นดูก็ไม่ได้เหมือนกัน ผมจะพาเพื่อนๆไปดูสาเหตุ และวิธีแก้ปัญหานี้กันครับ ให้เพื่อนๆไปที่คลังภาพของเรานะครับ ไปที่ตัววิดีโอของเราที่มีปัญหานะครับเพื่อนี้ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คือผมเนี่ยได้มีการแก้ไขวิดีโอนี้ครับ เลยทำให้เกิดปัญหาเหมือนในตัวอย่าง ซึ่งผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเราแก้ไขจากตรงนี้แล้วทำไมมันถึงโยนลงไทม์ไลน์ในแอปไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เรารู้วิธีแก้ปัญหาละ การแก้ปัญหานี้ก็คือให้เพื่อนๆแตะที่ปุ่มแก้ไขด้านบนตรงนี้ เมื่อเข้ามาแล้วก็สังเกตดูตรงนี้ เมนูแปลงกลับสีแดงตรงนี้นะครับ หมายถึงว่าวิดีโอนี้นะครับมีการแก้ไข คือมีการตัดความยาวของวิดีโอให้สั้นลงดูตรงนี้นะครับ วิธีการแก้ไขก็ทำง่ายๆด้วยการแตะที่ปุ่มแปลงกลับ แตะแปลงกลับไปเป็นต้นฉบับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ให้เพื่อนๆกลับไปที่แอป lumafusion อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ลบทิ้งไปก่อน Refresh หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วลองลากไฟล์เดิมกลับลงมาวางใหม่อีกรอบหนึ่งครับ เท่านี้ก็แก้ไขปัญหานี้ได้แล้วครับ แต่ผมมีอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะให้เพื่อนๆดูเป็นข้อสังเกตนะครับ วิดีโอไฟล์นี้นะครับที่ได้จากการอัดภาพหน้าจอ คือไม่ใช่วิดีโอที่ได้จากการถ่ายนะครับ ผมจะเข้ามาปรับแต่งจากตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปที่แอปแล้วลากลงบนไทม์ไลน์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เรียบร้อยแล้วก็มาแตะที่ปุ่มเสร็จสิ้น แล้วก็บันทึกวิดีโอครับเมนูแรก เสร็จแล้วกลับไปที่แอป lumafusion อีกครั้งหนึ่ง แล้วลองดูนะครับสำหรับไฟล์นี้ว่าจะเป็นเหมือนกับตัวอย่างแรกไหม ที่เป็นไฟล์วิดีโอจากการถ่าย ไม่ใช่จากการอัดหน้าจอ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็สามารถแก้ไขก่อนได้นะครับสำหรับไฟล์ที่อัดเป็นภาพหน้าจอ สรุปง่ายๆเลยก็คือวิดีโอที่ได้จากการถ่าย มีการแก้ไขก่อนจะเอามาใช้ในแอป lumafusion จะทำให้เกิดปัญหาการโหลดไฟล์ลงบนไทม์ไลน์วิธีการแก้ไขปัญหาก็คือ เราไม่ต้องแก้ไขวิดีโอที่ถ่ายมานะครับ ให้เพื่อนๆโยนมาที่แอป lumafusion ก่อน แล้วค่อยแก้ไขนั่นเอง โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาในการที่เราไม่สามารถโหลดไฟล์วิดีโอที่ถ่ายจาก iPhone นะครับลงมาบนไทม์ไลน์ของเราได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่เข้ามาชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้งานเป็นกันอยู่แล้ว แล้วก็กำลังมองหาเทคนิคในการใช้งานเพิ่มเติมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันไว้ด้วย แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ